มาสวัสดีวันนี้วัน
มันก็มีบุรีมีตำบล
จันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันคล้ายวันมาฆบูชา
ตำบลหนึ่งก็ 6 วัด8วัด
หลังจาก ลงอุโบสถฟังพระปาฏิโมกข์เสร็จแล้ว
ที่ปฏิโมกข์เนี่ยจะค่อยๆขึ้นแล้วถอยลง
พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรของวัดสุวรรณประสิทธิ์
ผมสังเกตดูนะ
และ คณะพระวิปัสสนาจารย์ก็จะ
ค่อยสังเกต แม้ว่าที่วัดผมเนี่ย
ทำการเวียนเทียน
เวลาปฏิโมกข์ทีมากหน่อย
ขณะนี้กำลังรับฟังโอวาทจากพระครูประกาศสมาธิคุณ
ก็ ขยับได้
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการและเป็นเจ้าวาดวัดสุวรรณประสิทธิ์
ก็ขยับได้
และเป็นเจ้าคณะแขวงคลองกลุ่มด้วย
จะให้ไปประจุชาติมาก็ยังไงอยู่
ท่านกำลังให้โอวาทหลังจาก ลง
นะ
ฟังพระปาฏิโมกข์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็รู้แล้วว่าอุโบสถ
ฉะนั้นก็จะให้ชมบรรยากาศ
ปีละครั้งหนึ่งจะให้
ในวันคล้ายวันมาฆบูชาเพื่อระลึกถึง
มีความสามัคคีกัน
คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นวันของ
นะ มีความสามัคคี
พระธรรมนะชาวพุทธทั้งหลายก็จะให้ความหมายว่าเป็นวันของพระธรรมก็คือวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาท
มาก เดี๋ยวท่านต้องนั่งกันอย่างเดียวนะคลื่นลูกใหม่
ปาฏิโมกข์
คลื่นลูกใหม่
มีครั้งเดียวในพระพุทธศาสนา
คลื่นลูกเก่าล้มหายตายจากไป
ของเรานี้นะมีครั้งเดียว
เป็นนานานิพัฒน์ใหญ่
นั้นก็ระลึกถึง
ป่วยหลายองค์เลย
คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในขณะนี้ฉะนั้นก็จะ
ป่วย ก็ต้องคลื่นลูกใหม่
ให้ชม บรรยากาศภายใน
คลื่นลูกใหม่สืบต่อยุทธศาสนาก็มี
อุโบสถ ของวัดสุวรรณประสิทธิ์
ก็บวชใหม่เหมือนกันนะ บวชใหม่เราไม่บวชที่อยู่ที่อยู่เหมือนกัน แต่เราทำหน้าที่ของความเป็นพระ ของเราให้ดีที่สุด เราก็ภูมิใจ นะ อายุมากอายุน้อยพรรษามากพรรษาน้อยไม่ว่ากัน นะ
อัจฉายัง มาพระปุณณกี สเต อนามันติตาวะ ภะคะวะโต สันติเก อาคตา เวรุมะวะเน ได้แสดงโอวาทปาฏิโมกข์ขึ้น ในที่ประชุมสาวกสงฆ์ พร้อมด้วยองค์สี่ประการ ครั้งนั้น พระภิกษุ 1,250 องค์ ล้วนแต่พระขีณาสพ อุปสมบทด้วย เอหิภิกขุปสัมปทา ไม่มี ผู้ใดเรียก
ไม่มีผู้ใดเรียก
มาประชุมยังสำนัก
มาประชุมยังสำนัก
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ณ เวฬุวนาราม
ณ เวฬุวนาราม
เวลาตะวันบ่าย
เวลาตะวันบ่าย
ในวันมาฆปุณณมี
ในวันมาฆปุณณมี
และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
โทวิชชาจรณสัมปันโนสุขโต วิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเท สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควา สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันสุขโตโรกวิทูอนุตตโร สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสา พุทโธภควาติอิติปิโสภควา สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส พุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมา โทวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู ปุริสธรรมสารถิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ เอาสวดด้วยโยม สวดดังๆไม่ต้องกลัว สวดดังๆ ขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโต
ติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก